สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะ วันนี้นะคะ วันจะมาทำเมนูอาหารทานเองนะคะ วันนี้ก็จะมาทำแกงกะหรี่ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ นี่วันก็ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ค่ะ ใกล้บ้าน ก็จะมีนะคะ น้ำแกงกะหรี่พร้อมปรุงนะคะ นี่ตามกล่องนี้เลย แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่ มีพริกนะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ นี่นะคะ วันก็ล้างหมูเรียบร้อย เอามาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเครื่องเอาไว้แกงค่ะ นี่นะคะ ก็จะหั่นหอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง พริก เอาหั่นตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบทานดีไซน์แบบไหนก็หั่นแบบนั้นเลยค่ะ เราทานเองกินเองค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็จะมีถั่วลิสงนะคะ วันอยากใส่ถั่วลิสงนะคะ วันว่าอร่อยดีค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำแกงกะหรี่พร้อมปรุงนะคะ ของรอยไทยนะคะ อันนี้วันซื้อมาง่ายๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ กล่องหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ 50 กว่าบาทค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันนะคะ ง่ายๆ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ วันก็จะใส่ซี่โครงหมูอ่อนลงไปค่ะ ซี่โครงหมูอ่อนนี้ก็หั่นตามที่เราชอบเลยนะคะ ถ้าใครบอกว่า เอ๊ะ ต้องหั่นอย่างนี้อย่างนี้ ตอบไปเลยนะคะ ก็ฉันจะกินแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ จบค่ะ หอมมากๆค่ะ หมูก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ วันก็จะไม่คนมากนะคะ อันนี้วันก็จะชิมก่อนนะคะว่าวันต้องการเติมอะไรลงไปอีกนะคะ ชอบใครชอบมันนะคะ แต่วันชอบความกลมกล่อมนะคะ วันก็จะใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ อันนี้วันแกงอย่างเงี้ย แต่ของจริงอะเยอะนะคะ และวันก็จะมาใส่ด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ อันนี้หอมดีนะคะ น้ำตาลนี้ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ใครชอบรสไหนก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ วันชิมแล้วนะคะ วันก็จะมาเติมน้ำปลาอีกประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ทำอาหารเนี่ยวันจะมิกซ์สำหรับ เกลือกับน้ำปลานะคะ วันว่าทำให้รสชาติ 2 อย่างรวมกันทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นมานะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ วันก็จะใส่ ถั่วลิสงลงไปค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะ ไม่ยากนะคะ ทำตามที่วันทำเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่มันฝรั่งที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ นี่มันฝรั่งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มโอเคแล้ว หิวหิวหิว และก็จะมาหลังจากนั้นก็จะมา เติมหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ อันนี้มันก็จะเติมสุดท้ายนะคะ เพราะว่าหอมหัวใหญ่สุกง่ายค่ะ วันไม่ชอบทานแบบเละๆนะคะ ก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยพริกเลยค่ะ อยากจะบอกว่าพริกที่เห็นนี้ไม่เผ็ดนะคะ นี่เสร็จแล้วก็จะมาคลุกเคล้านิดหน่อยนะคะ อันนี้วันชิมแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมมาก ลองเอาไปทำทานกันนะคะ เมนูนี้ง่ายมากค่ะ โอเคก็สุกแล้วนะคะ ก็จะมาตักใส่จานนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ นี่ สีสันตามนี้เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ก็เป็นเมนูไม่ยากนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ Thanks for watching ได้เวลาทานแล้วนะคะ หิวหิวหิว มาทานด้วยกันค่ะ ทุกคนนะคะ วันก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ไว้รอชมคลิปหน้านะคะ ว่าวันจะทำคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Love you everyone. ปิ๊วปิ๊ว Yummy yummy.